สวัสดีค่ะ เกินไปไหม Rose ไม่อ่อนโยนอีกต่อไป
และสำหรับชาวช่อง PakDang เรามีไอเทมโค้ดสุดพิเศษเพื่อเตรียมตัวสำหรับ Siege Battle เพียงแค่สมัครและล็อกอินเกมก็รับไอเทมไปได้เลย สงคราม Siege Battle กำลังเริ่มขึ้นแล้วใน Freelife Origin เตรียมตัวกันให้พร้อมกับสงครามสุดมันท้าให้คุณและพ้องเพื่อนมาลองกับความหลากหลายไม่ซ้ำใครได้แล้ววันนี้ทั้ง iOS และ Android คลิปนี้แอดนำข่าวคราวของ Rose หรือพัคแชยองแห่งวง BLACKPINK มาฝากค่ะ กับการกลับมาอีกครั้งของเธอกับคอลเลคชันใหม่ของแบรนด์เครื่องประดับระดับไฮเอ็นอย่าง Tiffany ที่เจ้าตัวในฐานะ Global Brand Ambassador ได้กลับมาร่วมดูเอทกับทางแบรนด์อีกครั้ง ถือว่าเป็นแคมเปญที่ สอง ของเธอกับ Tiffany Hardware Collection สองพันยี่สิบสอง ที่ได้ช่างภาพมากฝีมือระดับโลกชาวอิตาเลียน ที่มักจะถ่ายภาพให้กับนิตยสารดังๆมากมายอย่าง Mario Sorrenti มาถ่ายภาพให้ โดยผลงานใหม่นี้จะเปิดตัวในเดือนกรกฎาคมปีนี้ มีทั้งสร้อยคอ สร้อยข้อมือ และเครื่องประดับเพชร ในส่วนของคอลเลคชันสร้อยประดับเพชร พาแวร์ไดมอนด์ฮาร์ดแวร์ และสร้อยพาแวร์แบบเต็มเรือนจะปล่อยออกมาในเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ ซึ่ง Rose แบล็กพิ้งก์มีความโดดเด่นไม่ว่าเธอจะทำอะไรจะปรากฏตัวในนิตยสารหรือร่วมงานแฟชั่นก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก โดยหลังจากขึ้นแท่นแบรนด์แอมบาสเดอร์ของ Tiffany ไม่ถึง หนึ่ง ปี เธอทำให้คนหันมาสนใจแบรนด์เพิ่มขึ้น มีการเปิดเผยจาก Elle เวียดนามว่าเธอสร้างมูลค่าทางสื่อได้ถึง สิบเจ็ดจุดสี่ ล้านเหรียญ การโพสต์ อินสตาแกรม แต่ละครั้งเข้าถึงผู้คนได้ สามสิบหก ล้านคน และสร้างมูลค่าเฉลี่ย หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านเหรียญต่อ หนึ่ง โพสต์ นั่นทำให้ใน หนึ่ง ปีที่ผ่านมา Rose ได้สร้างสถิติยอดขายอย่างน่าประทับใจ มีรายงานว่า Rose ทำยอดขายเครื่องประดับเพิ่มขึ้นจากเดิมเป็น สอง เท่าเลยทีเดียว สุดยอดมากค่ะ และล่าสุดมีภาพ Rose ที่ได้ถ่ายงานของ Tiffany ปล่อยออกมา แฟนๆได้เห็นถึงกับเลือดกำเดาไหล จะเป็นอย่างไรไปชมภาพกันค่ะ ซึ่งหลังจากที่ภาพนี้ได้เผยแพร่ออกมาก็มีแฟนๆเข้ามาทวิตถึงสาว Rose รัวๆดังนี้ค่ะ ให้ตายเถอะใจจะวาย ถ้ามาเยอะกว่านี้มีคนเป็นลมแน่ๆ เกินไปไหมคะคุณ Rose เฮือกจับหัวใจกลัวไม่เต้นลูกสาวสวยมากฮอตมาก จะมองแต่สร้อยแค่นั้นไม่อยากตกนรก เอาอะไรมาฉุดก็หยุดแม่สาวออสซี่นี้ไม่ได้แล้ว แม่นุ่มนิ่มไม่อ่อนโยนอีกต่อไป และนี่ค่ะก็เป็นเพียงคอมเมนต์บางส่วนของแฟนๆถึงลุคนี้ของน้องแชงนะคะ เรียกได้ว่าลุคนี้ของน้องก็ฮอตสุดๆ ใจบางไม่ไหวเกินต้านจริงๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้แอดก็ขอนำเสนอข่าวคราวของน้องแต่เพียงเท่านี้ หากมีอะไรอัปเดตจะนำมาเสนอต่อไปนะคะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงหรือมีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิปนี้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ